กราบสวัสดีพี่น้องจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันบาดเนี่ย ได้เวลาแล้วนะครับ ลาบหมู ผักสดๆ ข้าวมันไก่ มาแหมท่านจอมยุทธ กินแล้วติ ไปลากลี้กินผู้เดียวติมื้อนี้ โอ้ย ฮะ มาแหม อย่าให้เอิ้นยากปานนั้น
มาแล้ว
ครับ อันนี้มีลาบหมูครับผม เพิ่นบ่ได้ให้พริกกระเทียมมาบ่เนาะ บ่ได้ขอเพิ่นเนาะ
ร้านใด ร้านนี้วะ
ร้านข้างร้านคุณหมอนั่นล่ะ
จ้ะ เพราะเขากินลาบหมู จะกินแต่ลาบหมู
ผักแพวนะพี่น้อง ลาบหมูกับผักแพว
ข้อยกินบ่เป็นผักแพว
เข้ากันครับเลย หอมหินหิน
บ่มีหมากแกเนาะ บ่มีหมากแกเนาะ หมากแกบ่มีอ่ะ มีแต่ลาบ
มีแต่แตง
มันต้องกับต่อทั้งคนเดียว นั่งกินบักเขือกับเปียก ตีนแกะ
ป๊าด มื้อนี้เป็นไปได้ไว้บ่ได้กินข้าวกับพ่อใหญ่กานต์ชัย
เรากินอยู่ร้าน
เกลือก็บ่หวาน กินน้ำตาลก็บ่เค็มละข่อยมื้อเนี่ย
แล้วเจอข้าวมันไก่มาให้คนละกล่อง
บ่มีผู้กินนำ ลาบหมู ซดเอาละ ครับ ผักแพว หอมหินๆ ว่างก็เทิงฝนเทิงฝนเทิงลมอย่างเงี้ย เบิดหน้าลมแล้วมันคือลมห ครับ ครับพี่น้อง เออ มาเลยครับ มาเลยครับ มาซดลาบหมูนำกัน ข้าวมันไก่เป็นหมันเนี่ย เป็นไงรสชาติน้ำจิ้มเพิ่น
ใช่ มัน เฮาบ่มักหวานเนาะ เฮาเป็นคนบ่มักหวาน มันก็เลย
แสดงว่ามันออกหวานบ่ ออกหวานจักหน่อย
มันน้ำซุปอะ หวานซุแนว
โอ้หอมผักแพรวหินๆแล้ว
หวานซุแนว
กินบ่เป็นอีหลีตินี่ผักนี่เอาสร้างว่า
ไปเฮ็ดมาทางกินบ่เป็นดอกก็วินพร้อม
ให้มันซุปหน่อไม้เข้ากันเลย ซุปหน่อไม้ ลาบ ซุปหน่อไม้ซุปบักหมี่กินได้เบิดนี่
เกิดเป็นคนเขาว่ามักผักอันนี้แฮงที่สุดในประเทศไทย เอาไปคิวพร้อม
มีประโยชน์เด้ผักแพรวนี่
จริง ใส่ซุปหน่อไม้คือข้อยบ่กินเลย
น่ะให้ซุปหน่อไม้
ข้อยบ่กินนำเจ้า
ลาบปลาลาบหมู
พอแล้ว
ลาบงัวมันดับคาวดี
ได้กินลาบหมูก็แล้ว
ผักแพรวเนี่ย
บ่เบิดเด้อนี่ บ่แล้วเนาะลูกอีสาน
แซ่บๆพี่น้อง
กินลาบแต่เช้าเลยติมื้อนี้ ลาบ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 กินตับก่อนนะ
เอาลาบมาให้พ่อใหญ่กานต์ชัยแต่เช้าเลาบ่กินนำมื้อนี้ <laughs> เลาบ่เอาลาบนี่เลาได้ลาบหลายแล้ว บอกว่าเอาเผ็ดๆได้ส่ำนี้สิเผ็ด เผ็ดบ่
เขาสิว่าข้อยกินนำเนาะเจ้า งึดหลาย
ขอบักพริกกับกระเทียมเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ห่อให้
กระเทียมเฮาเด้ แกะใส่
มีส่ำนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบหมูถุงหนึ่ง กินแล้วแล้วก็สิพาน้องไปเล่นวัด มีผู้กินนำ ผักหยังอ๋อโหระพา เนี่ยบักตูมเกาหลีก็มีใบหนึ่ง
บ่แม่นยายไส้ ยายไส้เขาขอ
หึ ป๊าดมีตั้งใบหนึ่ง บักตูมเกาหลี
อันหยัง
หึ
อันหยัง
จักละ
เบ็ดมัน เก็บที่นอนมันบ่
มื้อนี้แนวกินอย่างเดียวครับพี่น้อง
เป็นประวัติศาสตร์เหรอ เป็นประวัติศาสตร์
ข้าวมันไก่เป็นหมันนะ มีการใช้ซื้อข้าวมันไก่มาฝาก
บ่เป็นหมันดอก
แล้วก็มีคนมากินเนาะ นี่ถุงอันอีกจักห่อ สองห่อ
เพิ่นซื้อมาให้ข้อย ให้เจ้า ให้โต้ง ให้เบน เพิ่นไล่อะ
โอ้ เพิ่นหมานเนาะ องค์วัน
ซื้อมาให้สี่คน เอามาพักกิน
แล้วสิกินให้ลาวอยู่ดอก คันบ่กินก็สิว่าคนนั้นคนนี้อีก <laughs> ซื้อมาแล้วบ่กิน
บ่ได้กิน
สร้างมาสู่แล้วติ
บ่ได้กินอีกจ้ะ ยังตกตายแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวนี้ไปกินอีกบ่บุ หาผักกันนะ
งั้นได้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวมันไก่เพิ่นการใช้ซอยกัน
ให้มันบ่มีผัก ข้อยกินนำเจ้าบ่เป็นเนาะ ผักแพวอันนี้
แซ่บๆ ครับ มันก็บ่แล้วอย่างข้าวเหนียว
บ่ มันคนบ่มักข้าวเจ้าเนาะ
เอาเด้อพี่น้อง เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ